เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสที่ยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานว่ามีการระดมทิ้งระเบิดอย่างหนักที่บริเวณชายแดนของอิสราเอลแล้วก็กาซาค่ะ ท่ามกลางยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ที่มีรายงานทะลุ แปดพันสี่ร้อย คนแล้ว ขณะที่อิสราเอลเองก็มีการประกาศยกระดับความรุนแรงค่ะในการโจมตีรวมไปถึงขยายปฏิบัติการภาคพื้นดินด้วย นี่คือคลิปวิดีโอที่เปิดเผยให้เห็นลูกไฟขนาดใหญ่นะคะและเสียงระเบิดที่ดังขึ้นบริเวณชายแดนฝั่งกาซาซึ่งอยู่ติดกับอิสราเอลเมื่อวานนี้ นอกจากนี้ยังมีภาพการยิงปืนใหญ่เกิดขึ้นจนทำให้เกิดแสงสว่างในยามค่ำคืนด้วย ในวันเดียวกันกองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของกองเรือที่ สิบสาม ระดมโจมตีไปที่เป้าหมายคือพื้นที่ของกลุ่มฮามาสซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาโดยมีรายงานว่าพบการทิ้งระเบิดอย่างหนักเกิดขึ้นบริเวณชายแดนอิสราเอลและกาซาตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ นี่ส่งผลทำให้บริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในฉนวนกาซาถูกตัดขาด การระดมโจมตีอย่างหนักหน่วงนั้นเกิดขึ้นขณะที่พลเรือตรีแดเนียลฮาการีโฆษกของกองทัพอิสราเอลออกมาแถลงว่ากองกำลังอิสราเอลได้เพิ่มระดับความรุนแรงในการโจมตีและยกระดับปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาเพื่อบรรลุเป้าหมายในการทำสงครามค่ะ
בשעות האחרונות הגברנו את התקיפות בעזה. חיל האוויר תוקף באופן נרחב מטרות תת-קרקע ותשתיות טרור, באופן משמעותי מאוד. בהמשך לפעילות ההתקפית שביצענו בימים האחרונים, כוחות היבשה מרחיבים את הפעילות הקרקעית הערב. צה"ל פועל באופן עוצמתי בכל הממדים על מנת להביא למימוש מטרות המלחמה.
ส่วนความเคลื่อนไหวของชาวปาเลสไตน์มีรายงานว่ามีคนกลุ่มหนึ่งออกมาเดินขบวนประท้วงในเขตเวสต์แบงก์เพื่อต่อต้านการยกระดับปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซา มีรายงานด้วยนะคะว่าเริ่มพบเห็นกองกำลังและรถถังของอิสราเอลบางส่วนเข้าไปยังดินแดนของชาวปาเลสไตน์แล้วและมีการปะทะกันเกิดขึ้นบริเวณทางตอนเหนือของกาซาด้วย ทั้งนี้สหรัฐและชาติอาหรับเรียกร้องให้อิสราเอลชะลอการปฏิบัติการโจมตีในกาซาเนื่องจากกังวลว่าอาจจะมีพลเรือนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นและจะทำให้สงครามนั้นขยายวงความขัดแย้ง นอกจากนี้ยังกังวลว่าการบุกภาคพื้นดินของอิสราเอลอาจส่งผลกระทบต่อตัวประกันมากกว่า สองร้อย คนที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไว้ ส่วนที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในนครนิวยอร์กของสหรัฐมีสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศลงมติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรม และให้มีการหยุดยิงโดยทันทีและให้ส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังดินแดนที่ถูกปิดล้อมคุ้มครองพลเรือนจากการถูกโจมตี ในการโหวตที่ประชุมครั้งนี้อิสราเอลและสหรัฐเป็นสองชาติใน สิบสี่ ชาติที่ลงมติไม่เห็นชอบค่ะ นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา อิสราเอลก็ได้ระดมทิ้งระเบิดถล่มกาซาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางฝั่งของปาเลสไตน์มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ดพัน คน ส่วนอิสราเอลพบผู้เสียชีวิตยืนยันแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คนค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย